แม่ถือได้มัน เชื่อผีทุลิมตรงไหนแม่ไม่ถือบ้านหนุ่ยกันหรอก เห็นแม่ถือให้แต่ผีทุลิมคนเดียวเอาแต่ของลูกแม่ซื้อให้เลยแล้วกันเช่าสีเลวไอ้นี่เสื้อ ครูสั่งที่โรงเรียนของผีทุลิมเขา จุงแท็บเล็ตก็เหมือนเนี่ย แม่ซื้อให้ผีทุลิมมันเนี่ยโต ซื้อเป็นหม้อหนูเจอทั้งบ้านว่าหนู จึงโดนจับหนุ่ยเละละจอก็แตกหมดแล้ว หน้าจอก็ลาวหมดแล้วแลไม่เห็นแล้วบ่ดูจักทีบาดนิ้วเลยแม่ก็ยังไม่จือไม่อาย พี่ตุลิมก็ต้องใช้แท็บเล็ตประกอบในการเรียนมันต้องใช้แท็บเล็ต ไม่มีแท็บเล็ตมาเรียนไม่ได้อะลูกเตียวกันพลื้อหรอกพี่ก็เอาไปเรียนหนังสือ ตัวรู้จักไหมไอ้หนูจะเขืองแล้ว พอหนูรู้ถึงบ้านนิ้วแล้วตัวรับหน้าจอ ก็พี่ตุลิมเดี๋ยวถือแท็บเล็ตได้มั่งเดี๋ยวถือเสื้อไอ้มั่ง เออหน้าจอแตกหน้าจอโอ้ก็ใช้ใช้ไปก่อนแต่มันไม่จำเป็นได้ที่แต่ว่าผีตุลิมก็จำเป็นต้องใช้ในการเรียน นี่จากคอกแล้วจากคอกแล้ว มันพลื้อจะแล้วผีก็จำเป็นต้องใช้เลยแต่ของลูกไม่ได้จำเป็นต้องซื้อแท็บเล็ตไรกันเลยลูก ไอ้นี่แม่จำเป็นต้องซื้อให้ผีตุลิมผีตุลิมต้องใช้ประกอบในการเรียนหนังสือ แหล่โทรทัศน์ไปนะ แม่อยากรู้ไม่จะเอากัน แม่อยากผีตุลิมมาว่าหนุ่ยแม่ถือนู่นถือนี่ให้ลูกก้างกับหนุ่ยแม่เมียกูถือไอ้ แหล่ทำหน้าทำตากันนะ อ่านหนังสือเลยได้มั่งทำการบ้านเลยยัง ทำให้เรียบร้อยไปเดี๋ยวแม่ไปข้างนอกเดี๋ยวมา ไปธุระสองสามชั่วโมงอยู่บ้านก็พอมึง ไปอ่านหนังสือไป นี่แม่ไปตั้งสามชั่วโมงแล้วมึงยังยังตรงนี้เลยตัวฟันเบลอนี่ฟันเบลอนี่แหล่อะไรตัวสัตว์มันไม่มีอะไรนี่ เดี๋ยวแม่เปิดได้ตัวสัตว์เดี๋ยวแม่เปิดได้แม่ไม่ต้องเปิด นุ้ยไม่อยากแหล่เรื่องการ์ตูนนุ้ยไม่อยากแหล่ก้าวนุ้ยไม่อยากแหล่ละครนุ้ยไม่อยากแหล่ซีรีส์นุ้ยอยากแหล่โทรทัศน์ อีแหล่โทรทัศน์ นักแล้วกูแหล่ดูกูนักแล้วไปได้แล้ว